สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์มีประสบการณ์นะครับ คือเก็บตกจากอ่า เอฟ ซี ที่เช่าอ่าลูกสะท้อนไปนะครับ ก็คือหลายๆคนเนี่ยคือชอบฟังนะครับ แล้วก็เฮ้ยมันเหมือนประสบการณ์ของเราไหมนะครับเหมือนประสบการณ์ของเราไหมแล้วก็อาจารย์ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเขาเนี่ยเอามาเล่าเอามาเล่าให้ฟังนะครับ คือมากหน้าหลายตา แตกต่างกัน ประสบการณ์แต่ละอาชีพนี่จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างอย่างอย่างเอาประสบการณ์แรกนะ ประสบการณ์แรกเนี่ย โอ๊ยลืมบอกไป ตอนนี้อาจารย์มีสองไซส์แต่ไซส์ใหญ่เนี่ยมันจะหายากแล้วมันมันจะไม่ค่อยมีเลยนะครับ ไซส์ใหญ่เนี่ยที่เป็นแบบยุคต้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแล้ว มันจะเป็นไซส์กลางนะครับไซส์ ไซส์กลางยุคกลางนะครับ ไซส์ใหญ่เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับอ่ามันเหลืออยู่แค่ แค่ไม่กี่องค์เองนะครับ ไม่กี่องค์เองนะครับ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นไซส์กลางยุคกลาง ซึ่ง อาจารย์ขายถูกมาก เพราะมี เอฟ ซี เนี่ยคือขอแบบอาจารย์หนูขอแบบ ขอราคาแบบเบาๆหน่อยได้ไหมคะ ขอราคาที่หนูจับต้องได้หนูหนูจำเป็นมากอ่าอาจารย์ก็เลยหามาแล้วนะครับ ใครที่จองไว้ใครที่แบบอาจารย์หนูอยากได้ราคาแบบเบาๆ ทักมานะครับ ทักมามามาฟังประสบการณ์กัน มาฟังประสบการณ์กันนะครับ อันนี้ประสบการณ์ตรงจากคนที่เช่าไป และมาสนทนาธรรมให้มาสนทนาให้อาจารย์ฟัง ทั้งสนทนาธรรมและก็ไม่สนทนาธรรมนี่แหละนะครับ เอากลุ่มแรกก่อนคือ สองคนแรกเนี่ยคือเขาชอบปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิแล้วก็จะมาเรียนกรรมฐานนะครับ คือคนแรกเนี่ยคนแรกเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะครับ อายุมากแล้วประมาณสี่สิบปลายๆสี่สิบปลายๆแล้วเขาเวลาเขานั่งสมาธิเนี่ย เขาจะชอบเห็นแสงอะแสงสีดำเนี่ยพุ่งมาที่ตัวเขา เวลาที่เขากำลังจะเข้าสู่สมาธิกำลังจะนิ่งนะครับ มีแสงสีดำเนี่ยพุ่งมา พุ่งมาพุ่งมาที่ตัวเขาพุ่งมา แต่แสงสีดำเนี่ยพอมันจะมาถึงตัวเขาเนี่ย มันก็จางแล้วก็หายไป อันนี้พุ่งมาปุ๊บจางหายไป รู้ไหมฮะ เพราะอะไร สมัยก่อนเนี่ยพุ่งปุ๊บพุ่งปุ๊บ ป่วยออกจากสมาธิเขาบอกเขาเวลาไปถามพระถามเจ้าถามครูบาอาจารย์เขาบอกโอนนั่งสมาธิเกินนานเกินไป ร่างกายรับไม่ได้ก็เลยป่วย ใช่เหรอวะนั่งสมาธินานเกินไปแกก็ไม่เชื่อ จนกระทั่งเอ่อจนกระทั่งเพื่อนน่ะที่ไปบวชด้วยกันเนี่ย เช่าลูกสะท้อนแกก็เลยแกตอนแรกแกไม่เชื่อ เอาสักหน่อยสักลูกหนึ่งเอาสักหน่อยสายกลางนี่แหละเอาสักหน่อยสักลูกหนึ่ง สวดมนต์ชินบัญชร คาถาจักรพรรดิและคาถาถอนของพ่อลุงเช้าเย็นเช้าเย็นเอาลองสักหน่อย และทุกครั้งที่แกเข้าสมาธิแบบยี่สิบกว่านาทีเนี่ยแกเป็นคนนั่งนาน แสงที่พุ่งมาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยพุ่งเข้าเลยนะพุ่งเข้าวุบวุบวุบทำให้แกนั่งสมาธิเนี่ยได้ไม่ถึงยี่สิบกว่านาทีไม่ถึง แต่พอแกพกอันเนี้ย แสงที่คือแกกลัวไงที่ที่ไม่ถึงแกกลัวแกต้องออกจากภวังค์ คือไม่รู้อ่ะแสงสีดำมันคืออะไรแกไม่รู้อ่ะคือกลัว แต่พอมาฟังอาจารย์ มานั่งฟังคลิป วิธีเรียนกรรมฐานน่ะเฮ้ยแกสนใจนี่มันเหมือนมันเหมือนสภาวะที่แกเป็นอยู่เลยคือแสงเนี่ยพุ่งพุ่งเข้าพุ่งเข้า เอ้ยเอาซะหน่อย สวดปั๊บ ตอนเย็นนั่งอีก แกสวดก่อนนะแกสวดก่อนนะครับแล้วแกมานั่งนะครับแสงวิ่งเข้ามาฟุบสีดำเหมือนเดิม พอมาใกล้ๆถึงตัวแกมาลายหายสิ้น แสงสีดำฟุบวิ่งเข้าตัวแกมาลายหายสิ้น เฮ้ย คือมันไม่คอยพะวงมันเป็นอย่างเงี้ยอยู่แค่สองวันนะครับแสงที่พุ่งเข้ามาเนี่ย วันที่สามไม่มีแสงพุ่งเข้ามาอีกเลย เขาก็มาเล่าให้อาจารย์อาจารย์แสงนี่ไปไหน อาจารย์บอกเลยนะ หนูอ่ะคือทุกที่นะครับมันมีคนอิจฉาหมั่นไส้และเขาเป็นอ่า เขาเป็นเลขาของพระ พระเกจิรูปหนึ่งคือคือหมายมั่นปั้นมือว่าองค์นี้ต้องดัง แล้วเขาเป็นเลขา คอยจดงานรับงานนู่นนี่คนอิจฉาหมั่นไส้เยอะมาก อิจฉาที่อยู่ใกล้ชิดหลวงพ่ออิจฉามากอาจารย์บอกเนี่ยหนูโดนทำของอาจารย์บอกไว้เลยหนูโดนทำของ นะครับคืออาจารย์บอกไว้เลยนะโชคดีที่หนูหนูมีของดีแต่อาจารย์จะบอกว่าอย่าเราอย่าอย่าเชื่อใจอะไรง่ายๆอย่าไปรับของใครกิน อย่าไปให้ใครโดนต้องเนื้อต้องตัวที่พูดนี่คือผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะครับผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะระวังให้ดีนะครับทุกที่ล้วนมีอันตราย นะครับอย่าเป็นเป้านิ่งให้คนนะทำร้ายเราอันนี้เรื่องแรก คนอิจฉามันไส้มันเยอะนะครับทำของใส่กันในวัดก็ทำผู้นี้ฟังแล้วจะกลัว นะครับ เรื่องที่สองเพื่อนเขานี่แหละ ที่เช่าไปเนี่ยเพื่อนเขานี่แหละเพื่อนของเลขาคนนี้แหละ เวลานั่งสมาธิอยู่เนี่ย เวลานั่งสมาธิอยู่เนี่ยเหมือนมีอะไรไต่อะ ไต่ที่แขนไต่ที่ขา เฮ้ทำไมนั่งไม่ได้นานไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังคือโดนกันเป็นทั้งเซตนะครับคือคนที่มาช่วยงานหลวงพ่อเนี่ยโดนทั้งเซตเลยนะครับ อีหนูอีกคนนึงอ่ะที่เช่าไปก่อนหน้าเนี่ยคือเช่าไปก่อนหน้าเนี่ยสองคนนะก็คือสองคนเนี่ยที่มีอะไรไต่ที่แขนเนี่ยไต่ที่ขาเนี่ยเหมือนกันเด๊ะ แต่ไอคนสุดท้ายที่เช่าไปเนี่ยคือเขาเห็นเป็นลำแสงสีดำ ไต่ไต่ไต่เหมือนมัน มันเหมือนตัวร้อยขา คือมันไม่ใช่ตะขาบตัวใหญ่นะคือจับใจความได้พอจับอารมณ์จับสติได้มันน่าจะประมาณเนี้ย ไต่ไต่ไต่ขึ้นทั้งขาขึ้นทั้งแขน เอ๊ะมันคืออะไร คือทุกคนรู้เลยนะครับว่าคนที่อยากมาเป็นมือขวาของหลวงพ่อเนี่ย ยื้อ คนอยากมาตรงเนี้ยแม้กระทั่งมัคคทายกเองแม้กระทั่งชีแม้กระทั่งอย่างอื่น คือวัดเนี่ยคือเรื่องของเรื่องนะครับคือวัดเนี่ย มันมีพื้นที่หน้าวัดที่ติดกับถนนใหญ่แล้วก็มันมันเว้นไว้มันเว้นไว้ประมาณสองไร่ซึ่ง คนเนี่ยอยากมาเปิดตลาดตรงนี้ปัญหาคือมันเรื่องผลประโยชน์ แต่ทุกคนเนี่ยอยากให้วัดเนี่ยมันเป็นวัดปฏิบัติไม่อยากให้มีแบบ คนมาเปิดเพลงมาขายของมาเปิดเพลงคนเจียวเจ้าเจียวเจ้า อยากให้มาปฏิบัตินั่งกรรมฐานกันนั่งสมาธิกันคืออยากอยากไปในทางเนี้ยไม่ได้อยากให้วัดเนี่ยเป็นตลาดนัด คือเลขากับเพื่อนๆอีกสองคนเนี่ยรวมกันเป็นสามคนก็ผนึกกำลังกันก็ปฏิเสธมัคคทายกปฏิเสธชีชีนั่นก็คือเมียของมัคคทายกนี่แหละครับ อดีตนะอดีตคือกันสุดท้ายทุกคนนะครับก็เลยโดนอย่างเงี้ย พอได้ได้ลูกสะท้อนไปเฮ้ย เรื่องนี้มันซาทำไมมันซา ชีป่วยแต่ไม่ได้ป่วยเยอะนะครับกระซอกกระแสะ ชีป่วย มัคคทายกป่วย พูดจาหลงลืมลืมคือรู้เลยว่าเฮ้ย ของที่ทำใส่ ของที่ทำใส่เลขากับเพื่อนเนี่ยมันแรง ผ่านไปผ่านไปประมาณเดือนเศษนะสองคนเนี้ย ผัวเมียกันเนี่ยป่วย ระวังให้ดีนะครับแต่ไม่ได้ป่วยตายนะระวังให้ดีนะอาจารย์จะบอกไว้ให้ทุกที่นะครับโดนของทั้งนั้นเนี่ย ระวังให้ดีคนไหนประมาทคนนั้นน่ะตายเร็ว คนไหนประมาทคนนั้นตายเร็วคนไหนตั้งมั่นในความไม่ประมาทคนนั้นรอด นะครับใคร ใครไม่เชื่อใครโดนเป็นเป้านิ่งเพราะเขาคิดว่าเนี่ยเลขากับเพื่อนๆเป็นคนกรุงเทพไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ โดนนะครับทำเป็นเล่นไปนะครับเนี่ยปฏิบัติเนี่ยแล้วมีอาการอย่างเงี้ยระวังให้ดีนะอาจารย์จะบอกไว้ให้นะครับโอเคนะครับอ่ะมาเรื่องถัดไปนะครับไม่ใช่คนปฏิบัติแล้ว เป็นเรื่องของคุณครู นิสัยดีมาก ธรรมะธรรมโม เป็นครูคณิตศาสตร์ธรรมะธรรมโมปฏิบัติธรรมดีมากจน ครูคุณครูในโรงเรียนเรียกท่านเรียกแกมาหา แต่แกเนี่ยจะชอบฝันเห็นว่าตัวแกเนี่ยแกชอบสูบบุหรี่นะเวลาแกล้วงลงไปหยิบเอาบุหรี่หรือเอาไฟแช็กเนี่ยแกจะเห็นตะขาบแล้วก็ก็สะบัดทิ้งตลอดเลย ล้วงไปในกระเป๋าเนี่ยแล้วก็ ตะขาบเนี่ยติดขึ้นมาแล้วก็งี้เลย เห็นอย่างนี้เนี่ย ล้วงไปในรองเท้าเนี่ยจะใส่รองเท้าเนี่ยฝันนะฝันว่าจะล้วงหยิบรองเท้าไปทำงานคือเป็นคนแบบกลัวไปสายก็เลยฝันว่าตอนตอนก่อนจะตื่นก็จะฝันฝันว่าต้องรีบรีบไปแต่งตัวไปทำงาน หยิบรองเท้ามาเนี่ย ตะขาบอยู่ในรองเท้าสะบัดออก เอ๊ะมันแปลกๆแล้วนะเนี่ยมันแปลกๆมันฝันเห็นตลอดเลยมันไม่ใช่แค่วันพระวันโกนนะครับมันฝันเกือบทุกวัน มันผิดปกตินะ เผอิญมือถืออยู่ดีๆก็ YouTube เป็นอะไรที่แบบ Amazing มากเลยนะครับ ดีดป้องขึ้นมา คลิปอาจารย์ เฮ้ย มันเหมือนกูเลยว่ะ หยิบจับตรงไหนก็มีแต่ตะขาบ รองเท้าก็มีตะขาบ กระเป๋าเสื้อก็มีตะขาบ เฮ้ย หรือกูโดนวะ เฮ้ย อย่างนั้นเลย เอาไซส์เล็กซะหน่อย เอาไซส์กลาง เอากัน เอากันหน่อยสักอันนึง มันก็ไม่แพงนะ อาจารย์ก็ขายให้แกถูกๆ เพราะแกเป็นคุณครู เชื่อไหมครับ รองผอ.สมัยก่อนเป็น อ่า เป็นครูวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็อัพตัวเองขึ้นมาเป็นรองผอ.นะครับ แกเป็น แกเป็นตุ้มติ้ม นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มหน่อย ผู้ชายนุ่มนิ่ม ขี้แตกทั้งวัน ท้องเสียท้องร่วงอย่างรุนแรง ท้องร่วงอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็เวลานั่งประชุมกันเนี่ย นั่งประชุมกันเนี่ย ก็อดจะอ้วกไม่ได้ เพราะนั่งติดกันกับ กับคุณครูเนี่ย รองผอ.เนี่ยนั่งติดกับคุณครูเนี่ย ผอ.ก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมรองผอ.เนี่ยอ้วกตลอด ทำไมท้องเสียตลอด ทุกคนก็มองหน้ากัน แต่คุณครูคณิตศาสตร์เนี่ยรู้แล้ว ผมสวดเช้า ผมสวดเย็นเลยอาจารย์ แล้วผมต้องคิดว่ารองผอ.เนี่ยทำผมแน่ๆ เพราะว่าผอ.เนี่ยแต่งตั้งผมเนี่ยให้ไปดูงบการเงิน การเบิกจ่ายทุกอย่างเลย แม้กระทั่งคลังพัสดุ ผอ.ให้ผมจัดการคนเดียวเลยอาจารย์ และคนเนี่ยสมัยก่อนเขาดูแลอยู่แล้วทีเนี้ยกินตั้งแต่แม่งกระเช้ายังไปทรงพระเจริญ กินตั้งแต่กระเช้ายันป้ายทรงพระเจริญ แม่งกินทุกอย่าง อะไรที่เป็นเงินเนี่ยแกแร่แร่แปรธาตุเก่งมาก เก่งมากๆนะครับ เก่งมากๆเลย คือก่อนที่แกจะย้ายมาเนี่ย เพื่อนเล่าให้ฟังว่า คนที่ดูแลคลังพัสดุเนี่ย ตายไปเพราะ heat stroke แค่อายุ สี่สิบ ต้นๆ ตายเพราะ heat stroke แต่มี มี มีคุณครูนี่แหละ ก็คือที่เช่าลูกสะท้อนไปเนี่ย รอดอยู่คนเดียว และไม่เป็นอะไรด้วย เป็นคนมีบุญเนาะ นึกในใจกูไม่กล้าบอกว่ากูมีลูกสะท้อน <laughs> ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดานะ ทุกวันนี้นะครับ รองผอ.เนี่ย พูดคนเดียว แต่แกไม่กระ แต่แกไม่ยอมลาออกนะ ไม่ แกไม่ยอมไปรักษาตัว แกนั่งพูดคนเดียว แล้วก็สวดสวดมนต์บริกรรมคาถา สวดมนต์ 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 พูดคนเดียว พูดคนเดียว แล้วก็อารมณ์ฉุนเฉียวง่าย อารมณ์ฉุนเฉียวง่าย แต่พอจะทำร้ายเด็กจะตีเด็กเนี่ยก็จะเบรกตัวเองได้นะครับ น่าสงสารมากคือมันสะท้อนคืนแก ของมันสะท้อนคืนแก คืนแก ซึมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทุกวันนี้กินยาอยู่นะ กินยาโรคซึมเศร้าอยู่ เป็นไงล่ะ เจอไปเม็ดหนึ่ง นั่งเป็นไก่ง้อยเลย <laughs> มา มาเรื่องสาวออฟฟิศนะครับ สาวออฟฟิศมีสองเรื่อง วันนี้หลายเรื่องเลยนะครับ สาวออฟฟิศนะครับ มีคนหนึ่งนะครับ มีคนหนึ่งคือบ้านแกเนี่ย ติดกับรุ่นพี่ รุ่นพี่ซึ่งเป็น อ่า เรียนมาด้วยกันนะครับ ในหมู่บ้านน่ะ เป็นคนต่างจังหวัดนะ แล้วรุ่นพี่เนี่ย แก แกเป็นคนมีองค์ และแกชอบสวดมนต์ และก็จะอยากชวนแกเนี่ย เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะ มาสวดมนต์ด้วยกัน นี่ก็ไม่ไปอ่ะ ไม่ไปอ่ะ ไม่ไปไม่เอากลัว คือแกเหมือนร่างทรงแต่แกไม่ใช่ร่างทรงอ่ะ ดึงภาพออกไหมฮะ แกเหมือนร่างทรงแต่แกไม่ใช่ร่างทรง วันพระวันโกนสวดกลางแจ้งอะไร โอ้เต็มเต็มแม็ก จัดมาเลยเต็มแม็ก นี่ก็ยิ่งกลัว หลังบ้านก็ยิ่งกลัว เอาตายห่าแม่งหลังบ้านกูด้วย ทำไงดีวะ ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว แกฝันทั้งปีนะครับ เดือนหนึ่งแกจะฝันถึงสองครั้ง แกจะฝันว่าแกมีงูนี่พันคออยู่ อะไรวะ งูพันคอ แต่ก่อนหน้าที่งูพันคอเนี่ย แกฝันว่าห้องนอนแก แกอยู่ชั้นสองเนาะ แล้วมันตรงกับห้องพระของบ้านที่เล่นของอะ แกได้ยินเสียงป๊อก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  แล้วแกเผอิญ เผลอไปขานรับ จ้าว่าไง เอ้าตกใจ เสียงป๊อกป๊อกนี่แม่งอยู่หน้าต่าง และหลังจากนั้นนะครับ วันถัดมา วันถัดมา แกจะฝันว่ามีงูนี่พันคอแกตลอด และแกไปทำงานเนี่ย แกก็จะปวดต้นคอ แต่แกจะฝันงี้แค่แค่นั้นนะครับ แกจะฝันอย่างนี้แค่นั้น แกไม่ได้ฝันอย่างอื่น ไม่ได้ฝันว่าโดนคงโดนของ ไปหาหมอ หมอบอกว่าต้นคอเสียบอ๋อ เป็นออฟฟิศซินโดรม ต้องทานยานะคะ ต้องทานยา ไปหาหมอ หมอแม่มีวิตามิน <laughs> ยาบำรุงกล้ามเนื้อ ยาคลายเครียด อาจารย์หนูจะติดยาแล้วเนี่ยค่ะ ปวดมากเลย ไปนวดก็ไม่หาย ไปอะไรก็ไม่หาย มาเจอคลิปอาจารย์ คลิปเด้งขึ้นมา เฮ้ยแม่ง เอาอะไรวะ อะ เอาสักหน่อยหนึ่ง สวดเช้าสวดเย็น เจ็ดวันติด เจ็ดวันติด แต่ในระหว่างที่สวดเนี่ย ในระหว่างที่สวดเนี่ย พี่อยู่หลังบ้านเนี่ย ที่เล่นของเนี่ย เขาบอก มานี่ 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 ปวดคอใช่ไหมล่ะ มึงรู้ได้ไงกูปวดคอ เออ มานี่ มานี่ พี่เตรียมขันไว้ให้แล้ว รับขันซะนะ เธอเนี่ยมีองค์พระศิวะ ที่ ที่อยู่กับเธอเนี่ย คือบริวารของพระศิวะ เธอต้องรับนะ ไม่งั้นเธอจะปวดคอหนักกว่านี้ ชิบหายใจกูเป็นร่างทรง กูไปดูคลิปอาจารย์มาเรียบร้อยแล้ว มึงจะไล่กูเป็นร่างทรงใช่ไหมเนี่ย คือรู้ทันหมดอ่ะ พอดูคลิปอาจารย์จน จน จนรู้ทันอ่ะ กูต้องปกป้องชีวิตกู มึงหลอกกู โอ้พี่พี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหนูไปกินข้าวนะ หนู หนูยุ่งมาก แป๊บนึง แป๊บนึง เตรียม เตรียมพานไว้ให้ เตรียมขันเตรียมพานไว้ให้ พับกระทงให้เรียบร้อย เขาเรียกว่าพานครู ไม่ใช่ผ่านร่างทรงไม่มีผ่านครูรับท่านซะบริวารท่านยิ่งใหญ่ยิ่งนัก ไม่ กูไม่เอากูไม่เอา เชื่อไหมครับครบเจ็ดวัน คืนที่เจ็ดแกฝันเห็น แกฝันเห็นว่าแกคือแกเป็นคนตื่นเช้าตอนรีบไปทำงานเพราะว่าออฟฟิศแกอยู่กลางเมืองบ้านแกอยู่นนท์ ตอนเช้าเนี่ยแกฝันแกฝันนะประมาณตีสี่แกเล่าให้อาจารย์ฟังเลยว่าแกฝันเห็นงูอ่ะตายอยู่หน้าบ้านเป็นกระดูกเลย ตายแบบตายอยู่หน้าบ้านอ่ะเปิดประตูมาตายอยู่หน้าบ้านอ่ะ และแกก็ไม่สนใจแกก็ไม่กลัวแกบอกแกไม่กลัวในฝันเนี่ยมือกำลูกสะท้อนแกห้อยคอเลยนะแกห้อยคอเลยนะครับแกเปิดประตูแล้วแกก็ขับรถเหยียบไปเลยแล้วแกก็ตกใจตื่น เป็นอย่างนี้เลยนะ เอาสิคือยุคนี้แม่งต้องสตรองอ่ะ ยุคนี้ต้องอยู่แบบสตรองเลยครับ คือเราไม่รู้ว่าเราอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมแบบไหนอ่ะแต่กูต้องรอดอ่ะ จำไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นแล้วแบบเป็นแบบหนักๆแล้วค่อยมาเจอจะอู้เละตุ้มเป๊ะ มันเข้ามันกินโหดมาก เรื่องถัดมาสาวฟินเหมือนกัน นี่ก็ปวดต้นคอเรื้อรังปวดมากแล้วเป็นคนเป็นคนเป็นคนแบบปีหนึ่งใส่ซองสองครั้งกับผ้าป่ากับกฐินนะ แต่เชื่อไหมครับ เขาใส่ผ้าป่ากับกฐินกับวัดป่าพระยิ้ม วัดอื่นเขาไม่ใส่และเขาไม่เชื่อไม่เชื่อ เขาเล่าให้เพื่อนฟัง แล้วก็ฝาก ฝากไอ้เขาเล่าให้เพื่อนให้น้องฟังและน้องสาวเนี่ยเป็น เอฟ ซี อาจารย์ตัวยงเลย เขาเห็นน้องสาวในเช่าก่อน แต่น้องสาวไม่ได้โดนของอะไรนะแต่เขาเนี่ยปวดต้นคอ ปวดมากปวดบ่าเหมือน เอ๊ะกูหรือกูมีเจ้านายเวรนั่งทับปวดบ่าปวดไหล่ปวดปวดมากเลย อืมเอาไงดีวะอ่ะเอาซะหน่อยนึงมันไม่กี่ตังค์ คือแกแกเช่าไซส์เล็กไป ไซส์เล็กนะสมัยก่อนมีไซส์เล็กนะเล็กเลยแต่มันมีน้อยส่วนมากมีกลางกับใหญ่ แกเช่าไซส์เล็กไป ปรากฏว่า แกเช่าไปแกสวดเช้าก่อนนะแกได้มาแกได้มาน้องเอามาให้แกได้แกสวดเช้าก่อนก่อนไปทำงาน ยังไม่ได้สวดตอนเย็นเลยนั่งไปทำงานเอ๊ะทำไมร้อนร้อนแต่ต้นคอนี่ร้อนนะตรงนี้แดงคอนี่แดง แต่ ไม่ปวดบ่า เฮ้ย ไม่ปวดบ่าแล้วแม่งเจ๋งว่ะ ตอนเย็นสวดอีก รุ่งเช้าสวดอีก ไอ้ที่คอแดงๆนะครับคอแดงๆเนี่ยโล่งแต่คอนี่ยังแดง คอไม่เจ็บแล้วไม่ไม่ปวดคอแล้วนะครับโล่งหายหนักบ่าหนักคอแค่สองวัน อยากกันนั้นเลยกูสวดเช้าสวดเย็นสวดเช้าวันที่สี่หายหายไม่มีอาการเลยสี่วันนะไม่มีอาการเลย ก็เลย เอาไงดีวะ เรียกน้องมาถามให้พี่หน่อยพี่โดนจากใครอาจารย์เลยบอกอาจารย์เขาไม่พูดว่าใครใครทำมันใส่ใครเดี๋ยวมันจะเป็นกรรมติดกับอาจารย์ จะไม่พูด อาจารย์ก็เลยฝากบอกมาว่าอาจารย์เนี่ยฝากบอกมาว่า หนูรับของกินจากใครอยู่ประจำ ไม่มีไม่มี แน่ๆแกแกทำงานบัญชีนะแกเป็นผู้จัดการบัญชีแล้วแกเป็นคนงกแกเป็นคนขี้เหนียวแกเป็นคนไม่มีข้างล่างสตาร์บัคแกไม่ซื้อแก้วหนึ่งแพงอเมซอนไม่ซื้อแพง แต่แกเล่าแกจำได้ว่าก่อนหน้านี้ มีพนักงานคนหนึ่งแต่ออกไปแล้วนะครับออกไปแล้วเพราะว่าโดนดาวไซด์องค์กรนะครับ ซื้อกาแฟฝากแกทุกวัน พี่ผมซื้อเผื่อผมได้โปรโมชั่นซื้อเผื่อ อีนี่ก็งก แต่เขาได้โปรโมชั่นก็ไม่ได้คิดว่าเป็นบุญคุณ ได้กินกาแฟฟรีทุกวัน เชื่อไหมครับ ผู้ชายคนเนี้ย อายุน้อยกว่าคนเนี้ยหกปี แล้วตั้งใจจะเคลมตั้งใจจะจีบจีบผู้หญิงคนนี้เพื่อโชว์ว่าฉันนี่เจ๋งเพราะผู้หญิงคนนี้เป็นสาวแก่ไม่มีผัวไม่มีแฟนแล้วสวยด้วยและที่แต่ที่บ้านรวย เงินเดือนเยอะ ก็เลยอยากได้คนนี้มาเป็นเมีย แต่ผู้หญิงก็ไม่เล่นด้วยผู้หญิงไม่สนใจเอ๊ะ เขาก็เลยคิดว่าเนี่ยคนคนนี้คือคนเดียวที่เขารับกาแฟฟรีโปรโมชั่นทุกเที่ยง แน่ๆอาจารย์คนนี้แน่ๆอ่ะหนูพูดเองนะเออนั่นแหละตามนั้นแหละ เอาที่แน่ๆเนี่ยเรามีของดีนะครับกลัดชุดชั้นในเนี่ยแกกัดเลยแกเลี่ยมทองใช่ไหมแกเลี่ยมทองอ่ะ กัดชุดชั้นในไปทำงานทุกวันแกเป็นคนไม่ห้อยพระนะครับแต่กลับมาบ้านสวดมนต์แกเป็นคนไม่ห้อยพระนะแต่แกกลัดอันเนี้ยเพราะว่าแคคอแกบางโดนอะไรนิดหน่อยเนี่ยคอจะแดงๆเป็นสีชมพูเลย แกก็เลยกัดชุดชั้นใน รอดมาได้เพราะลูกสะท้อนพ่อลุงนะครับ ตอนอ่าโควิดอ่ะแกแอบไปไหว้พ่อลุงอ่ะตอนที่อาจารย์บอกให้ไปไหว้หลวงพ่อลุงเนี่ยไปปิดทองไปเนี่ยโอเคไปไปประจำเลยไปประจำแต่เข้าทาง ทางสามพรานนะครับเข้าทางสามพรานไม่ได้เข้าทางสมุทรสาครไปประจำเลยนะครับ สุดยอดมากๆนะครับสุดยอดมากๆนะครับใครที่มีอาการอย่างนี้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 นะครับอาจารย์จะบอกว่าหาไว้ดูแลป้องกันตัวเองสักอันหนึ่งนะครับโอเคนะครับ ทางโลกทางธรรม ทางโลกทางธรรมอย่าประมาทนะครับมีสักอันมันไม่กี่ตังค์หรอกนะครับบางทีกินข้าวมื้อนึงบางทีไปเที่ยวเมืองนอกเนี่ยหมดเป็นสองแสนสามแสนเนี่ยซื้อเนี่ยไม่กี่พันซื้อเนี่ยแค่พันต้นๆเนี่ย แค่สองสามพันแค่มันไม่กี่ตังค์อะนะครับ ดูแลตัวเอง อยู่ในยุคนี้ต้องสตรองนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ